สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2563 ประเทศไทยรายงานพบผู้เสียชีวิต 1 ราย ทำให้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น 58 ราย และพบผู้ป่วยใหม่ 1 ราย ส่งผลให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,083 ราย ขณะที่รักษาหายส่งกลับบ้านแล้วจำนวน 2,966 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 59 ราย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชี้มาตรการป้องกันโควิดได้ผล สั่งจับตาระยะ 3 เพื่อเข้าสู่ระยะ 4 เตือนต้องปฏิบัติตามระเบียบ ธกส.เตรียมโอนเงินเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่ 2 หลังวันที่ 15 มิถุนายนนี้ โดยเกษตรกรจะได้รับเงิน 10,000 บาททันที ตำรวจนครบาลเผยสภาพการจราจรกลับมาติดเหมือนเดิม บริษัทเอกชนหลายแห่งให้กลับไปทำงานตามเดิม หลังปลดล็อกระยะที่ 3 สาธารณสุขเม็กซิโกรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากโควิดทะลุหมื่นราย ด้วยยอดกว่า 10,167 ราย และติดเชื้อกว่า 93,435 ราย เป็นอันดับที่ 14 ของโลก ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 6,389,495 ราย เสียชีวิต 377,888 ราย หรือประมาณ 5.91% รักษาหาย 2,924,078 ราย หรือประมาณ 45.76% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ อันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา อันดับที่ 2 บราซิล อันดับที่ 3 รัสเซีย อันดับที่ 4 สเปน อันดับที่ 5 สหราชอาณาจักร อันดับที่ 6 อิตาลี อันดับที่ 7 อินเดีย อันดับที่ 8 ฝรั่งเศส อันดับที่ 9 เยอรมนี อันดับที่ 10 เปรู ไทยอยู่อันดับที่ 79 ติดเชื้อ 3,083 ราย เสียชีวิต 58 ราย รักษาหาย 2,966 ราย